สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ FC ทั้งหลายที่ ติดตามผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา รีวิวครอบหน้า Z900 นะฮะผม สำหรับปี 2017 ถึง 2019 นะฮะ ว่ามีอะไรยังไงแล้วก็วิธีติดตั้งยังไงนะฮะ วันนี้ก็จะมีคำตอบนะว่าผมทำยังไงในการติดตั้งแล้วก็วัสดุเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันเลยฮะ เนี่ยครับผม วัสดุก็จะ ประมาณนี้นะครับ ดูด้านหน้าก่อน จะเป็นลายแคปล่าคาร์บอนนะฮะ อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะ800 กว่าบาทนะครับ สั่งค่อนข้างที่จะนานเลยล่ะ ผมสั่งแต่อาทิตย์ก่อนนู่น คือ2 อาทิตย์นะถึงจะได้ฮะ ดูงานฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ ซ้ายขวา สวยครับค่อนข้างสวย ประมาณนี้นะฮะ ดูงานในไกลฮะ ก็จะประมาณนี้ งานค่อนข้างเนียนเลย นี่ครับผม งานเขาทำมาเนียนมาก ราคาไม่แพงแต่งานเนียน ถือว่าโอเคเลยฮะ นี่ครับดูใกล้ๆเลยงาน ถือว่าสุดยอด ก็800กว่า งานค่อนข้างสวยจริงๆครับงาน อันนี้สั่งจากLazada แต่เขานำเข้านะครับ ค่อนข้างที่จะนานอย่างที่ผมบอกว่านานมากจริงๆครับแต่มันก็คุ้มนะที่ได้งานสวยนะฮะ ดูว่าผม สำหรับวิธีติดตั้งก็คือให้ติดกาว2หน้าไอ้ 3M นะตรงไอ้ใต้ชิ้นงานนะฮะให้มันติดกับไอ้โคมไฟเลยนะฮะ เพื่อที่จะให้งานมันแน่นนะฮะเพราะผมเคยติดด้านบนแล้วมันไม่อยู่อ่ะ มันจะเด้งออกมาทันทีถ้างั้นเราต้องติดด้านล่างนะครับด้านล่างของชิ้นงานเพื่อให้ประกบเข้ากับครอบโคมไฟของหน้ารถเลยนะฮะ แล้วทีนี้ <coughs> ถ้าติดปุ๊บมันจะไม่อยู่ครับทีนี้ต้องเพิ่มก็คือกาวร้อนหยอดเข้าตรงเนี้ย นะผมจะเพิ่มกาวร้อน แล้วก็จะง้างตัวด้านข้างเนี้ยของ Z900 เนี่ยง้างขึ้นแล้วก็ ดันเข้าไปเพื่อให้กาว 3M นี้มันติดกันกับโคมไฟแล้วก็ค่อยหยอดกาวร้อนนะฮะไม่งั้นมันไม่อยู่จริงๆฮะเพราะว่าถ้ายิ่งเป็นรถบิ๊กไบค์แล้วเนี่ยมันใช้ความเร็วสูง แล้วทีนี้ปัญหาคือมันอาจจะหลุดออกมาได้นะฮะ ถ้ายิ่งแบบว่าเป็นคนชอบลักรถ เข้าร้านอาชีพอย่างเงี้ยมันจะออกมันจะหลุดได้นะฮะถ้าติดแต่กาว 3M เฉย แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราติดกาวข้างบนเนี้ยเราต้องถอดครอบหน้านะครับเพื่อที่จะให้ครอบหน้าตัวเนี้ย หรือหน้ากากรถเนี้ยให้มันปิดลงไปนะครับปิดงานลงไป แต่ถ้าจะแบบติดด้านบนนะแต่ผมเคยติดแล้วมันไม่สวยมันเด้งออกมาคือมันต้องถอดหน้ากากถ้าแบบยัดเข้าไปนะฮะ มันจะไม่ได้เลย วิธีติดก็ไม่ยากครับอย่างที่ผมบอกก็คือติดด้านล่าง แล้วก็หยอดกาวด้านบนนะฮะ เพื่อที่จะให้ครอบหน้ามันติดกับกาว นะครับผม หยอดไม่เยอะหยอดนิดนึงครับเข้าตรงร่องเนี้ย นะครับ งานมันก็จะค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะ พอติดเสร็จ สวยด้วยนะครับ ยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมครอบหน้าแต่ง Z900 นะครับหน้ามันก็จะดุๆหน่อยหล่อขึ้นกว่าเดิมนะฮะ แถมแก้ปัญหาแบบคือตอนนี้มีปัญหาที่ว่า Z900 เนี่ย ไฟมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับแบบเราขี่ไฟต่ำเนี่ยเหมือนเราเปิดไฟสูงทั้งที่ไฟสูงมันก็เท่ากับไฟต่ำแค่เพิ่มขึ้นมาอีกข้างหนึ่งแค่นั้นเอง ทีนี้เป็นปัญหาไฟมันสูงเกินที่ตัดปัญหาไฟสูงไปเลยอันนี้ต่ำเลยอะ ไฟถ้าขี่กลางคืนถามว่าเห็นไหมก็ค่อนข้างเห็นครับเห็นอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่เห็นเลยมันก็เห็นอยู่นะครับ ประมาณนี้ฮะ ดูใกล้อีกรอบก็ได้ฮะ เป็นจะประมาณนี้ สวย มันก็จะแปลกๆหน่อย Z900 นะครับ ไปหาดูกันได้ฮะแต่ตัวใหม่นี่ใส่ไม่ได้ครับตัว 2020 นี่เพราะว่ามันคนละหน้ากัน มันจะใส่ไม่ได้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ